ใบงานศิลปะสร้างสรรค์ หน่วยวันพ่อแห่งชาติ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง สัปดาห์นี้คุณครูมีใบงานศิลปะสร้างสรรค์ให้เด็กๆทำด้วยกัน สาม ชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เรามาดูใบงานศิลปะสร้างสรรค์ชิ้นที่หนึ่งกันนะคะ ให้เด็กๆนำภาพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า มาปาติดลงในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ และตกแต่งให้สวยงาม เด็กๆมาดูข้อความด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าวันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร และเป็นวันชาติด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆมาดูใบงานภาพที่สำเร็จแล้วนะคะ นั่นก็คือภาพนี้คุณครูทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันงานศิลปะชิ้นนี้กันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆเอาใบงานมานะคะอ่า เด็กๆจะได้ใบงานไปลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณครูจะ เอาภาพพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็รูปดอกพุทธรักษาใส่ไปให้เด็กๆนี่เป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆก็แกะออกมานะคะ อันดับแรก เด็กๆเอารูปภาพออกมา ซึ่งคุณครูยังไม่ได้ตัด ภาพให้เด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตัดเอง ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้มีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์ก็คือกรรไกรไว้ตัดกระดาษนะคะ ดินสอ มีกาว แล้วก็ มีสีนะคะ ไว้ตกแต่งกรอบ รูปของเราให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆปาติดรูปพระบรมฉายาลักษณ์เสร็จแล้ว เรามาเริ่มทำกันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆก็เอารูปพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ มาตัดค่ะ เด็กก็ตัดไปเลยนะคะ เด็กๆแต่ละคนจะได้รูปภาพไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไรคุณครูมีหลายรูปแบบนะคะ อ่า เด็กก็ตัดไปเลยค่ะ เด็กๆระวัง กรรไกรด้วยนะคะ อ่า เด็กๆน่าจะมีความชำนาญแล้วนะคะ ในการตัดกระดาษ เพราะว่าคุณครูให้ฝึกหลายกิจกรรมแล้วในการตัดกระดาษนะคะ ใครจะเสร็จแล้วนะคะ พอเด็กๆได้รูปภาพเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คุณครูก็ นี่นะคะ เด็กๆติดกาวด้านหลังนะคะ ด้านด้านหลังภาพ ติดไปเลยค่ะ อ่า ติดนะคะ ทั้งสี่มุมสี่ด้านนะคะ เพราะเดี๋ยวว่ารูปภาพ จะไม่ติดกับกรอบของนักเรียน อ่า นี่นะคะ ไปเลยค่ะ แต่เด็กๆไม่ต้องทากาวเยอะนะคะอ่ะได้แบบนี้แล้ว เด็กๆก็แปะลงไปเลยค่ะ มันจะพอดีกับกรอบนะคะ เหลือบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เมื่อเด็กๆได้แบบนี้แล้วนะคะอ่ะเราเอาดอกพุทธรักษาค่ะ มาตัดอีกรอบค่ะ เราก็เริ่มตัดนะคะอ่ะง่ายๆแบบนี้นะคะ เด็กๆดูครูก็จะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆซิกแซกไปตามรูปภาพนะคะ เด็กๆอย่าไปตัดดอกไม้ออกนะ เอากระดาษขาวๆออก ให้สวยงามเลยนะคะ เราก็จะตัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เด็กๆ ระวังนิ้วของตัวเองด้วยนะคะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เผื่อว่ากรรไกรคมนะคะ เดี๋ยวจะโดนนิ้วมือของเด็กๆ เด็กก็เล็งนิดนึงนะคะอ่ะคุณครูจะได้ดอกพุทธรักษาหนึ่งดอกแล้ว คุณครูก็จะมาตกแต่งที่กรอบรูปภาพนะคะ คุณครูก็ทากาวเหมือนเดิมค่ะอ่าทากาว แปะลงไปเลย เราจะติดยังไง ติดทับแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม แบบนี้ อ่ะเหลืออีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะคะ เด็กก็ตัดไปเลย คุณครูก็จะตัดเร็วนิดนึงนะคะ คุณครูมีความชำนาญกว่านักเรียนนะคะ นี่ ไปตัดไประมัดระวังด้วยนะคะ ค่อยๆตัด เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ อ่า จะได้ภาพแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ทากาวเหมือนเดิม แล้วก็แปะลงไป ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆใช้สีตกแต่งได้หมดเลยนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ตกแต่งได้หมดเลยนะคะ อ่า ได้แบบนี้แล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะคะ ชื่อตัวเอง นามสกุล ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง แล้วอย่าลืมประเมินตนเองด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่า เมื่อเด็กๆเขียนชื่อเสร็จแล้วประเมินเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ กับตัวอย่างที่คุณครูทำก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆเรามาดูใบงานศิลปะสร้างสรรค์หน่วยวันพ่อแห่งชาติชิ้นที่สองกันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพดอกไม้ประจำรัชกาลที่เก้าและเขียนชื่อดอกไม้ให้ถูกต้อง ดอกไม้ประจำรัชกาลที่เก้าก็คือดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเขียนชื่อในบรรทัดข้างล่างใต้รูปภาพนะคะ ดอกพุทธรักษามีลักษณะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ซึ่งตรงกับวันเกิดของพระองค์ นั่นก็คือพระองค์เกิดวันจันทร์นะคะ เด็กๆมาดูภาพที่สำเร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ ตามตัวอย่างนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ ดอกไม้ใต้บรรทัดข้างล่างด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมประเมินตนเองด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานศิลปะสร้างสรรค์ หน่วยวันพ่อแห่งชาตินะคะ ชิ้นที่สาม ให้เด็กๆระบายสีภาพโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้สวยงาม โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายโครงการนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูภาพโครงการต่างๆนะคะ ที่คุณครูระบายสีเสร็จแล้ว นี่ก็คือภาพนี้นะคะ เรามาดูโครงการแรกค่ะ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการกังหันชัยพัฒนา โครงการปลูกหญ้าแฝก โครงการพลังงานทดแทนค่ะ โครงการฝนหลวง และโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยๆนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง ส่วนด้านล่างเด็กๆอย่าลืมประเมินตนเองด้วยนะคะสำหรับใบงานศิลปะสร้างสรรค์หน่วยวันพ่อแห่งชาติ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับใบงานสามชิ้นงาน เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆชอบไหมคะ เด็กๆตั้งใจนิดนึงนะคะ ในการระบายสีรูปภาพหรือว่าเขียนคำศัพท์คำว่าดอกพุทธรักษานะคะ เมื่อเด็กๆทำงานสำเร็จแล้วนะคะ รบกวนให้ผู้ปกครองถ่ายภาพ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นงานศิลปะเรื่องอะไร ให้เด็กๆติดตามด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ